สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเรื่องเงินเงินทองทองในธุรกิจเนี่ย บางทีมันก็น่าปวดหัวเสเหลือเกิน วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ว่าจะเปลี่ยนเรื่องยุ่งๆ พวกนี้ ให้กลายเป็นเครื่องมือสุดเจ๋งที่ช่วยให้ธุรกิจของเราพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างไร มาดูกันเลยครับ โอ้โห คำถามนี้นี่ผมว่าน่าจะโดนใจเจ้าของธุรกิจหรือคนทำบัญชีหลาย ๆ คนเลยนะครับไอ้เรื่องการตามเก็บเงินเนี่ย มันเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นเลยนะ ที่คอยดึงให้ธุรกิจของเราไปไหนได้ไม่ไกลสักที โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ในส่วนนี้เนี่ย เราจะมาลองมองคำว่าลูกหนี้การค้า หรือที่เรียกกันเท่ๆว่า Accounts Receivable ในมุมใหม่กันดูนะครับ คือมันไม่ใช่แค่ชื่อแผนกแผนกหนึ่งในบริษัทนะ แต่มันคือความท้าทายด่านสำคัญเลยล่ะครับ ที่ถ้าเราผ่านไปได้เนี่ย ธุรกิจเราสบายขึ้นเยอะเลย ถ้าให้พูดแบบบ้านๆเลยนะ ลูกหนี้การค้าหรือ เอ อาร์ เนี่ย มันก็คือเงินของเราดีๆ นี่เองครับ เป็นเงินที่เอ่อควรจะเข้ามาอยู่ในบัญชีเราแล้ว แต่ว่ามันยังลอยๆ อยู่กลางอากาศ คือเราขายของไปแล้ว แต่ยังไม่ได้เงินสดกลับมา ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยแหละครับ ตัวดีเลยที่กระทบกับสภาพคล่อง หรือว่าเงินหมุนของบริษัทแบบเต็มๆ แล้วนี่เลยครับ คือความปวดหัวในชีวิตจริงของคนทำธุรกิจเลย ไหนจะต้องคอยตามดูว่าบิลใบไหนจะครบกำหนดเมื่อไหร่ อ้าว ลูกค้ารายนี้จ่ายมาแค่ครึ่งเดียว แล้วไหนจะเรื่องสกุลเงินอีกถ้าค้าขายกับต่างประเทศ คือมันเป็นปัญหาจุกจิกจิกจิกที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยนะครับ แต่พอมากองรวมกันเท่านั้นแหละ โอ้โห มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สูบทั้งเวลาและพลังงานของเราไปแบบไม่รู้ตัวเลย โอเค บ่นเรื่องปัญหากันมาพอแล้วเนอะ ทีนี้มาดูทางออกกันดีกว่าครับ เราจะเริ่มแก้กันที่ต้นทางเลย จุดสตาร์ทของกระบวนการทั้งหมด นั่นก็คือการสร้างแล้วก็จัดการใบวางบิลนี่แหละครับ มาดูกันว่าจะทำให้มันง่ายขึ้นได้ยังไง ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าเราไม่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลเองทีละบรรทัดอีกต่อไป แต่มีระบบที่ฉลาดพอจะดึงข้อมูลจากใบกำกับภาษี ใบลดหนี้ต่างๆ นานา มาสร้างเป็นใบวางบิลให้เราแบบอัตโนมัติเลย จะวางบิลเต็มจำนวนหรือแค่บางส่วนก็ได้ แค่คลิกไม่กี่ทีจบ บอกเลยว่ามันช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดจากคนหรือ human error ไปได้เยอะมาก และเรื่องเวลานี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ประหยัดไปได้มหาศาลจริง ๆ และนี่แหละครับ คือเป้าหมายสูงสุดของมันเลย การสร้างบิลที่ถูกต้องทั้งยอดเงินและส่งได้ถูกเวลาทุกครั้ง ย้ำว่าทุกครั้ง เพราะแค่เราเริ่มต้นได้ดี โอกาสที่จะได้เงินเร็วขึ้นมันก็มีมากขึ้นตามไปด้วยครับ เอาล่ะ ส่งบิลไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงด่านที่สำคัญที่สุด และลุ้นที่สุดด้วย นั่นก็คือการรับเงินนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เราจะทำให้ขั้นตอนการรับชำระเงินเนี่ย มันง่ายและสะดวกสบายขึ้นได้ยังไง ในยุคนี้เนี่ยความยืดหยุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ ลูกค้าอยากจ่ายเงินสด จ่ายเช็ค โอนเงิน หรือบัตรเครดิต ระบบที่ดีมันต้องรองรับได้หมด และที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือในบิลใบเดียวเนี่ยเราสามารถรับชำระได้หลายวิธีพร้อมกันเลยนะ อย่างเช่น ลูกค้าจ่ายเงินสดมาส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้เช็คมาอีกส่วนหนึ่ง ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรายการเดียวกันได้เลย โอ้โห มันทำให้การปิดยอดมันง่ายและเร็วขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ ลองเทียบกันดูนะครับ ระหว่างวิธีเก่าๆ กับวิธีใหม่ แบบเก่านี่คือ โอ้โห โต๊ะทำงานรกไปด้วย Post-it กองเอกสารก็เต็มไปหมด ถึงเวลาก็ต้องมานั่งไล่ตามทวงกันแบบเครียดๆ แต่พอเป็นระบบใหม่เนี่ย มันเหมือนมีปฏิทินอัจฉริยะส่วนตัวเลยครับ คอยเตือนเราล่วงหน้าว่าบิลไหนใกล้ถึงกำหนดแล้ว และที่ผมชอบมากเลยนะ คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า drill down ครับ มันเหมือนกับว่าเรากดปุ่มเดียว แล้วซูมเข้าไปดูรายละเอียดของบิลใบนั้น ได้ลึกถึงเอกสารต้นทางเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาค้นหาเอกสารให้วุ่นวายอีกต่อไป สุดยอดมาก ยัง ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ระบบมันยังรับมือกับเคสที่ซับซ้อนกว่านั้นได้อีกนะ อย่างเช่น ลูกค้ารับชำระมาแค่บางส่วนก็ทำได้ หรือบางทีเราจำเป็นต้องออกใบเสร็จให้ลูกค้าไปก่อน โดยที่ยังไม่ตัดยอดหนี้ก็ทำได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งรับเงินเป็นสกุลเงินต่างประเทศ ระบบก็จะคำนวณกำไรขาดทุนจากเรทแลกเปลี่ยนให้เราอัตโนมัติเลย คือทุกอย่างมันจัดการให้เราหมดเลยครับ โอเคครับ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องการจัดการงานยิบย่อยในแต่ละวันไปแล้วเนอะ คราวนี้เรามาขยับมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันบ้างดีกว่าครับ มาดูกันว่าข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในระบบลูกหนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในธุรกิจได้เฉียบคมขึ้นได้ยังไง นี่แหละครับคือพลังที่แท้จริงของการมีข้อมูล คือมันเปลี่ยนจากแค่ตัวเลข ให้กลายเป็นคำตอบได้เลย อย่างถ้าเราอยากรู้ว่า เอ๊ะลูกค้ารายไหนนะที่ชอบจ่ายเงินช้า ก็แค่เปิดรายงานวิเคราะห์อายุหนี้ดู หรือถ้าอยากรู้ว่าอนาคตเงินสดเราเป็นยังไง ก็ดูรายงานพยากรณ์การชำระเงิน คือทุกคำถามที่เราสงสัยเกี่ยวกับลูกหนี้เนี่ย มันมีรายงานที่พร้อมจะให้คำตอบเราได้ทันที เป็นข้อมูลที่เอาไปใช้งานต่อได้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ ครับ มันทำให้เราเห็นภาพลูกค้าแบบครบทุกมิติ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาของจริงเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติมีลูกค้ารายสำคัญมาสั่งของล็อตใหญ่ เรากำลังจะกดอนุมัติอยู่แล้ว แต่พอเปิดดูข้อมูลในระบบป๊าด ระบบมันโชว์ขึ้นมาเลยว่าลูกค้ารายนี้ยังมีเช็คที่ยังไม่ผ่านอีกตั้ง สาม ใบ แถมประวัติที่ผ่านมาก็จ่ายช้าตลอด โอ้โห ข้อมูลแค่นี้อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิด เรื่องการให้เครดิตกับเขาทันทีเลยก็ได้ นี่แหละครับ คือพลังของการเห็นข้อมูลทั้งหมดในที่เดียว มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่า นอกจากการจัดการบิลและการรับเงินแล้วเนี่ย ระบบมันจะช่วยให้เราคุมเกม หรือบริหารความสัมพันธ์ทางการเงินกับลูกค้า ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ยังไง มันคือการมีเครื่องมือที่ทำให้อำนาจการควบคุมกลับมาอยู่ในมือเราครับ เราสามารถตั้งเงื่อนไขเครดิตให้ลูกค้าแต่ละรายไม่เหมือนกันได้เลย ลูกค้ารายไหนประวัติดีก็ได้เครดิตดีไป รายไหนมีปัญหาก็อาจจะใส่ชื่อไว้ใน blacklist เพื่อเตือนทุกคนในทีมได้ แถมยังตั้งระบบให้ช่วยติดตามทวงหนี้ได้อีก หรือจะพิมพ์พวกใบแจ้งยอด ซองจดหมายก็ทำได้จากในระบบเลย ทั้งหมดนี้มันช่วยให้เราป้องกันปัญหาได้ก่อนที่มันจะเกิดครับ และผลลัพธ์สุดท้ายของมันก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปเลยครับ คือเปลี่ยนจากการเป็นนักดับเพลิงที่คอยวิ่งตามแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไปการเป็นผู้จัดการที่วางแผนป้องกันปัญหาเชิงรุกไม่ให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรก ซึ่งมันคนละเรื่องกันเลย และพอเอามารวมกันทั้งหมดนะครับ สิ่งที่ได้กลับมามันไม่ใช่แค่ว่า เออทำงานง่ายขึ้น แต่มันคือการปลดล็อกธุรกิจให้หลุดออกจากวังวนเดิมๆเลยครับ พอกระแสเงินสดดีขึ้น งานเอกสารน่าเบื่อก็น้อยลง ทีนี้ล่ะครับ เราจะมีทั้งเวลา มีทั้งพลังงานสมองไปคิดเรื่องที่มันสำคัญกว่า นั่นก็คือการวางแผน การหาทางทำให้ธุรกิจของเราเติบโตไปข้างหน้ายังไงล่ะครับ สุดท้ายนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ นะครับ ว่าถ้าเราสามารถกำจัดความวุ่นวายเรื่องการตามเก็บเงินออกไปได้จนหมด แล้วมีความชัดเจนเรื่องการเงินแบบเต็มร้อย ลองนึกดูสิครับ ว่าธุรกิจของเราจะสามารถทำอะไรใหม่ ๆ หรือไปได้ไกลกว่าเดิมได้อีกแค่ไหน